สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาเทสว่าวจุฬาครับ ลมที่แล้วก็แรงครับ ที่ไหนลูกค้าหลายวันแล้วครับ เป็นเดือนแล้ว มาทดสอบเลยครับ ขึ้นแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ ว่าวจุฬา 120 เส้นครับ ลองดูครับ ลมแรงเลยวันนี้ครับ ให้ก็เริ่มดังแล้วครับ ไม่มีคนวิ่งครับ ดูตะกูครับ วันนี้ตกดำ ขึ้นแล้วครับ ผมเดินนู้นแล้วครับ ติดลมแล้วครับ ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว ลมแรงใช้ได้ครับวันนี้ มาครับ พัดมั่งเบามั่งครับ เริ่มลมหัวแล้วครับ ไม่มีคนวิ่งครับ โอเคครับ